ตายาย
เนตามอมยายตุ้มเกตาซิมยายเซตเน
เอา อันนอง ตายาไล
เอาเนบองชัย
ติง
เกเอา
ตาเจน
เอากลา ពីលៀ ពីពុយពី សួនមក
ภูมิปูสวน ปู
អីពូសាយ
สาย ปูสาย
មក
ก็โอ้อะไร
មក ផ្សាចាក់ទិញ ណែ
ตาตู้ปูตู้เตียดโอ้ยเจริญนี่เจริญนะเต้
តា តា ទូ តាអីទៀតតា យយ
ตาโยยนี่
ពងយាយ
ยายเอเตเปิ้น
មក ហើយ ក៏គើយក៏ដេញ ក៏ហៅ មក
มาเนี่ย เอาก็ นู่นให้บาทเนื้อหมดตัว
ណែ
โอ้ตุยติงเนาะตุยติงไอ้กระเดมบาท
ទុយ អ៊ំ សុត ទុយ ឡាន ភងទិញភងគៈភងលោក តា
อ๋อตะวันเนาะบาท
តា វ៉ាន់
นี่โอบตัวเด้อบาทนี่
មួយទុយ ស្មាន ណាតា មុំតាហំតាសំ យាយព្រំតាយាយសាយាយ ទួត
นี่ ยายสเด
ភង
ยายยี่ยายเอนะ
តា ចិនតាចិន គេ ឈ្មោះតា សា អីតាតារស់ទុយទេទុយអេដុំ
ของยายยี่ยายเอของกู
เป็นนะกูนู่น
ឆេត គេមកហូបមក ផ្សារដឺ ភង
ยายเทศ
กู
คันแต่ยายเชดยายเทศ
អ៊ំ សៅ មកហូប
นี่มาโหอุปสาทว่า
កូនចៅ ក៏ ចាំឈ្មោះ ចាំអេមអត់ទេលួងឡាប់ទៅប៉ុណ្ណា ក៏មក ហូបមកផ្សារ ដឺតាទួតយាយលួតយាយលៀនៃលៀងដៃអើយលៀងដៃទៀតមកហូបឲ្យឆ្អែត
โอ้ย บาท อ่า
ពីណែ
อืม
កើត ប៉ុណ្ណាក៏ ហូប ប៉ុណ្ណោះទៅ
បាទនេះ បាបូរ ហើយនេះ តិចណាហ่ะ
តែថាកូនចៅមិនរៀបមិនហៅមិននេះកូនចៅ មិន ចង់ឲ្យទៅហូប សាវ
អូមក ទៅហើយនេះ មុន នេះ
ឆ្អែត
កាហ្វេទៀត
សាវឆ្អែតទៅ
នោះក៏ ដាក់ បន្តិចមុនហូបបាយ <laughs> អូ ហូបបាយ
ហូប ផង ណែ
พอก็รสชาติดี
ឆ្ងាញ់
នេះមិន ងូប ចំណៃ
พอเจียดพอเจียด
គៀន ផ្លែឈើ ផ្លែពីង នំនេះចេញសំ
បាទនេះត្រី អាំង ហើយ ត្រី អាំង ឆ្លើមនេះ
ហូបឲ្យ ឆ្អែត ខ្ញុំអីក៏មើលดูแลสาวឲ្យផង ជាល្អក៏មិន
ให้กัดคน
ជីពងវៀង
ยังชิว
ទូ ស៊ីលោក អើយ បាន
ตอนโอ้ไม่ไปไอ้น่ะ เพื่อนโอ้คนหนึ่งถูกกัด
ជ្រឿន រុងរឿង ក៏ មិនអ៊ីលគៀន
เยอะมาก แล้วตอนโอ้ไป
ไปបាន ឆ្អែត
น้ำใน
គុំសេតាយើងទឹក គេថាអេង
ไอที่เอาไว้ราดมัน
គេដាំ កាឡា បាន
จะหมดแล้ว
เพณีการ
ច្រើន
แซนโดนตา
นี่อยู่ตัวนี้มือทางวันนี้
นอกจากทำจากที่วัด
ดอง
ទេ
ตอนนี้ก็ต้องทำในบ้านทุกหลังคาเป็นการนึกถึงบรรพบุรุษ
ดองดองตัวนี้วันนี้
ที่ล่วงลับไปแล้วทุกๆท่านนะคะ
เนี่ยแต่ว่าชอบกินอันนี้ข้าวต้ม
ទាំង ជ្រុង ស្ដាងមកវិញទេ
เป่าอะเป่าสิ
ដាក់នាងចាក៏
บอกวันเกิดเนี่ยนะ
ហូបយូរឡាយ៉ាងកំយើង ចា
បាទ
โอ
ก็เป็นประเพณี
้
អើយ អេង
ของพี่น้องไทยเชื้อสายเขมรนะคะก็เป็นวัฒนธรรมโบราณที่ไม่เหมือน
ថ ា តាព្រីង គេចូល មួម ណែបង
ที่อื่นนะคะท่านผู้ชมก็
បាទ
គេ
เป็นการเซ่น
តា
โหควัน
ไหว้
ព្រីង
เข้าเลยค่ะ
អាបង ចា
អូតែ
บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ
យាយណែ ប៉ុណ្ណោះ ណា តាយាយ ណាតាព្រីងណាឈ្មោះ តាព្រីង តាតា ពៀន
ก็เป็นการนึกถึงบุญคุณของบรรพบุรุษค่ะ
ចូលមកក៏ ស្វឹង
ก็เซ่นในบ้านค่ะแล้วก็ที่วัดนะคะ
ទេ អើយ ស្នំ ទេអ៊ីតាលឺយាយនោះមួយតាណានោះមួយមួយយ៉ាងណាបានទេមួយ វីវក
เขาเรียกพิธีอะไรพู
ទួន
แซนโดนตา
ចេះនៅ បានអូនឹងចឹងគួយនឹងចាំ
อันนั้นค่ะควันเอ้ยควันมันเข้าในจอแล้ว
អញ សួរ តា ព្រីង តាព្រីងស្វឹងគេថាក្លើណែชาวโลก
អូខេ ชาวโลก
ไอ้ชาวโลกไอ้พักแต่เอ้ยใครๆก็ว่าไอ้ชาวโลกไม่ดี
กินได้ยังนี่
โอ้ยเขาเดี๋ยวตายายมากินตอนดึกอีกรอบนึงต้องมาเซ่นอีกรอบนึง
แต่ไอ้ชาวโลกอ่ะ กูว่าไอ้ชาวโลกน่ะดีแต่เอ้ยปงไอ้ตาเสยตา
จริงดิ
เจ็บ
เอาก็ตอน
อุ้ยสนม
ไม่ร้อง
ดึกเดี๋ยวตายายมากินตอนดึกอีก
แล้วสเนกเกม
ถ้างั้นไปเอาของมากิน
นั่นจำมันเป็นอะไร
อ๋อ
สรา ซีไอ้พักเอ้ยอังรีเจนซี่กินใหญ่ไอ้ชาวโลก เอ้ยเสยตา
ที่ฉัน
เยอะเยอะใจเนาะ
เกริ่นนายมั้ง
ถูกเนาะ
อ่านายเจน
อืม